ฟ้าธุลีดิน สกลนครธานี หิมหนองหานเมืองเขา บารมีพระปกเงา สุมเลิงทั่วแดนดาน ราชภัฏเมืองอีสาน เขาภูพานถิ่นกวง สกลลำ แม่นจังบุญ พระคุณเอ่ย โอ้ยน้อ โอ้ยลันนา
ขอนำทุกท่านเข้าสู่ขบวนพาเหรดที่ยิ่งใหญ่และอลังการ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริต ชาญคิดปรีชา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ได้นำคณะผู้บริหาร อาจารย์ และบุคลากรเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาคชสารเกมในครั้งนี้สำหรับวันนี้นะครับผมเรามาในคอนเซ็ปต์สกลนครสามธรรม ซึ่งเป็นการสะท้อนอัตลักษณ์อันงดงามของจังหวัดสกลนคร ที่มีทั้งความลึกซึ้งในหลักธรรม ความสมบูรณ์ของธรรมชาติ และเสน่ห์ของวัฒนธรรมพื้นเมืองอันทรงคุณค่า ผู้ที่ถือป้ายมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ได้แก่ อาจารย์ดรพรเทพเสถียรนพเก้ารองอธิการบดี และนางสาวพิชยาดาธานีผู้อำนวยการกองกลาง ต่อด้วยขบวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระราโชบายในการพัฒนาระบบการศึกษา ตลอดจนการยกระดับมหาวิทยาลัยราชภัฏในการพัฒนาท้องถิ่น ด้วยเล็งเห็นว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏเป็นสถาบันที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน ภูมิภาคและท้องถิ่น ผู้ที่ถือป้ายราชภัฏรวมใจเทิดไท้องค์ราชันได้แก่ อาจารย์อนักสมพงศ์รองคณบดีคณะครุศาสตร์